ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จังหวัดพะเยาโดยกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน แล้วก็โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้จัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับโดยเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีสองประเทศระหว่างพะเยาประเทศไทยเฮาแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็คือที่หลวงพระบางนะครับระหว่างวันที่หกถึงวันที่เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นโครงการที่สำคัญทีเดียวนะครับตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าชาตรีที่นนท์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจะได้มา เล่าให้ฟังว่าโครงการนี้มีความเป็นมาเป็นไปจะได้แล้วก็จะยะกันจะได้กลุ่มเป้าหมายมีไผ่พองแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับสวัสดีครับหัวหน้าชาตรีครับ
ครับสวัสดีครับหัวหน้ายุทธภูมิ
เป็นไงพ่องโคกไอโครงการOTOPสานสัมพันธ์สองแผ่นดินเนาะ
ครับ
ระหว่างพี่น้องOTOPพะเยาเฮาก็แล้วก็พี่น้องชาวลาวที่หลวงพระบาง
ครับ
มันเป็นจะได้โครงการนี้ครับ
ครับโครงการนี้เริ่มต้นมาก็คือในเรื่องของการส่งเสริม โครงการOTOPของรัฐบาลนะฮะซึ่งโดยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาขายในประเทศเขาละเนาะแล้วเขาก็ต้อง ขยายสินค้าเขาไปสู่ต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มของ เอ อี ซี เขานะครับ เขาก็ต้องไปอย่างปีที่แล้วเนี่ย ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้จัดสรรงบประมาณคือไปขายที่สิบสองปันนานะครับประเทศจีนเนาะปีนี้ก็คือไปขายที่ลาวอันนั้นเนี่ยระหว่างที่เขาส่งเสริมพัฒนาOTOPของจังหวัดพะเยาเนี่ยนะเขาก็ได้พัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับในเรื่องของการตลาดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเขาพัฒนาคือเอาตลาดเป็นตัวตั้งตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาถนัดอย่างไรเขาแปลงอย่างนั้นเนี่ยได้ขายไม่ได้ขายบอกว่ากันนี่เขาเขาเบาอย่างนั้นแหละเขาต้องไปศึกษาตลาด ปีนี้เนี่ย เขาจะไปหลวงพระบางเนี่ยเขาก็มีข้อมูลเรียบร้อยหมดละนะครับว่าสินค้าของเขาเนี่ยไปอันไหนควรจะได้ขายอันไหน ที่ยอดน่าจะขายบ่ใครได้ยีนะฮะเขาก็ต้องคาดเอาสินค้าที่น่าจะมีโอกาสเปิดตลาดในหลวงพระบางนะครับอย่างเช่นว่าเรื่องอาหารเนี่ย นะครับเรื่องอาหารในทางหลวงพระบางต้องการมากหลวงพระบางตอนนี้เนี่ย แขกนะฮะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวเวียดนามจีน นะฮะแล้วก็ไทยเยอะมากฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขานำไปเนี่ยนอกจากจะสนองตอบต่อคนในหลวงพระบางและก็ต้องคิดว่าเป็นตลาดของคนที่นักท่องเที่ยวตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเขาไปเที่ยวนี่เนี่ย เขาไปเน้นในการเจรจานะฮะเลยเจรจาทางธุรกิจทางการค้านะครับโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด พะเยานะครับเป็นหัวหน้าทีมท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีนะครับประกอบด้วย หัวหน้าส่วนแห่งหลายส่วนที่ไปร่วมเป็นปีเลี้ยงในการเจรจาทางด้านการค้าคือกับเฮานะฮะท่านพระการจังหวัดท่านพาณิชย์จังหวัดก็ตัวไปคณะตัวนะครับอันนี้คิดว่า เฮา เขาจะไปเน้นเนี่ยเขาเน้นเจรจาทางธุรกิจนะครับเจรจาการค้าแต่ว่าเขาก็เอาสินค้าไปทำรถโชว์ตัวนะฮะเขาไปเขาจะแสดงจัดจำหน่ายที่ ตลาด เปิดห้องว่าตลาดมืดนะครับของของของหลวงพระบางตลาดมืดนะครับเขาจะไปจัดในบริเวณนั้นในคืนวันที่เจ็ดนะครับคืนวันที่เจ็ดนะฮะเขาจะเดินทางวันที่หกนะครับวันที่เจ็ดเขาจะทำการเปิดตัวนะฮะสินค้าเขาแล้วก็วันที่วันที่เจ็ด กลางวันเนี่ยเขาจะมีการเจรจาทางธุรกิจนะครับในเรื่องในในเรื่องของมีตัวแทนของผู้ประกอบการตัวและก็หัวหน้าส่วนราชการที่ไปนะครับ
พี่น้องกลุ่มโอท็อปมีกลุ่มไหนบ้างครับหรือว่ามีประมาณกี่กลุ่มครับที่จะไปร่วมโครงการนี้ครับ
เออเที่ยวนี้เขาไปห้าสิบกลุ่มนะครับห้าสิบ ห้าสิบผู้ประกอบการนะครับเขาไปเนี่ยสินค้าเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนตะกี้นะครับว่าเป็นสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอาหารแต่อย่างงานฝีมืองานทำมืออย่างผ้าปักอย่างนี้เขาก็ไปแต่ราคาตั้งปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเรื่องผ้าท้อเนี่ยเขาสู้กันมาได้นะฮะแต่ว่าเขาเอามาแปรรูปอย่างต่างๆเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นรูปแบบนะครับรูปแบบหรือว่ารูปทรงอย่างต่างๆเนี่ยเขาน่าจะทันสมัยพอสมควรเขาก็ลองไปในตลาดที่ของเขาค่อนข้างค่อนข้างจะแปลงหน่อยแต่เขาคิดว่าคนระดับที่เปิดพอมีสตางค์เป็นนักธุรกิจอะไรอย่างต่างๆนี่ก็คงจะขายได้อยู่นะครับ
ครับครับหลังจากที่โครงการนี้ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยคาดว่าผลประโยชน์ที่พี่น้องชาวโอท็อปของพี่น้องพะเยาจะได้รับเนี่ย จะเป็นเรื่องอย่างครับ
เออผมคิดว่าเขาเขาต้องการที่ไปเที่ยวนี้เนี่ยเขาต้องการในการจับคู่ทางธุรกิจนะครับวันนั้นเขาก็ได้ประชุมกันเตรียมการไปแล้วนะฮะอย่างธุรกิจอย่างพูดเนี่ยอย่างอาหารประเภทไหนขายดีและเปิ่นศักยภาพอย่างเปิ่นมาถึงเตื้อนะฮะเขาสามารถส่งไปได้หรือวัตถุดิบอย่างปุ้นมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการประกอบการการผลิตอย่างเปิ่นศักยภาพมันยังมาถึงเขาอาจจะต้องมีการไป ผลิตที่ปุ่นก็ได้นะครับผลิตที่ปุ่นเขาอาจจะตั้งโรงงานหรือว่าไปดีลก็เปิดไปจอยก็เปิดในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะในการทำทำการค้าการขายการลงทุนต่างๆเนี่ยเขาคงจะต้องร่วมกันให้นักขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศที่มีชายแดนติดต่อกันเนี่ยนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับหัวหน้าโอหัวหน้าชาตรีที่นนท์เป็นอย่างสูงนะครับหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้มีโครงการดีๆจะอีนะครับให้กับพี่น้องโอท็อปจังหวัดพะเยาก็คิดว่าคงจะทำให้พี่น้องโอท็อปของจังหวัดพะเยาได้เปิดหูเปิดตาและก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมทักษะทางด้านการค้าการตลาดกับพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณจะนะครับ
ครับสวัสดีครับ